ไข่ก็บ่มี
ปลามีก้างต้นไหม
หน่อยหนึง ก้อย
ปลามีกล้างปลามี
เห็นแต่ปลาตั้งโกนแล้วบ่มีกาก
ปลาท่าโหลดิ
ถ้าลูกก็บ่มีกากถ้าลูกก็ดิ
นั่นแล้วเอามาต้มมาต้มก็ย่าง
สวัสดีครับอยู่กินไม่รู้อีสาน กินปลาเขาบ่นี่
บ่ได้กินดอก
<laughs> ก็สิบ่ได้กินดอกติ
เออ
หมู่เขาพาไปกินปลาห้วยเขามากินปลาหนอง
เบิ่งแน่พุ่น
มอง
ลูกอีสานซุมื้อบ่กล้าลงน้ำเด้อ
เออบ่กล้าลงน้ำ
ปลอดสารพิษ
สิได้กินบ่มื้อนี้
แค่นี้เจ้า เปิดเจ็ดข้างหน้ามา คนเพื่อนว่า มีวัดขั้ว
คืออยู่บ่คืออยู่บ่
เด้เด็ดตัวนึง ต้มมีดอก
ก็ได้ตัวเดียว
ไปใส่ละหุ่นบ่อนหุ่น
พุ่นบ่อนอยู่พุ่นพี่น้องโอ้
มาพี่จะไปบ้าน
บ่อนบอมๆอยู่
เอาแหน่มาสัตว์ลงหน่อย ตัวมึงจะเอาแห
อุ๊ย ยังไปยังมาสิของ ลงน้ำเลย
เดี๋ยวจะไปเอาแหขึ้นมาซัดลงเลย นี่เหอะบ่
เดี๋ยวมีหมอว่า แน่นอน
<laughs> บ่อยู่หม้องกับบ้านติแหเพิ่นบ่ได้เอาขึ้นเลยติ <laughs>
มันมีแต่ขี่เป็ดอันนี้มันมีตีน ขี่บ่นี่ ไปโมงวันจักบาทวันนึง
อ๋อ ว่าลายบาทเนี้ยตัวน้อยเนี้ยพอใหญ่มันไป
เท่าไหร่แล้วปีเดียว
เบิ่งแม่ครัวไปเบิ่งพิมพ์แม่ครัว แม่ครัวเฮ็ดหยังน้อแม่ครัวน้อ แม่ครัวเฮ็ดหยังน้อนี่น้อแม่ครัว
อยากกินตำขนมจีนแต่ว่าบ่มีบักนาว
โอ้
บ่อยากพาก
โอ้ย
นี่เฮ็ดหยังนี่โอ้ล้างถ้วย
แผนกล้างถ้วย
ครัวปลา เราก็ได้ปลาตัวเดียวนะ
หมูล้างถ้วยก็บ่มีแนวใส่
อันนี้ปลาดุก
ถ้าว่า
ย่างปลาดุก
อันนี้จมให้เสี่ยวเด้อนี่ถ้าว่าปลาแดกกูก็เอาปลาแดกอันนี้มาดีนะผัวกูสลาดเอาปลาแดกขวดมา
บ่ต้องห่วง
เพราะว่าเราออกมาก่อนละเด้เนาะบอล
บอกแล้วบอกแล้ว
บักนาวก็บ่มีเด้เสี่ยว
คิวน้ำมัน
บักนาวบ่มีใส่บักขาม
คิวน้ำมัน
มันว่าใส่มะขาม
นั่นขามเปียก
พูนเด้อพ่อเจียวเจ้าพูนเด้อว่าใส่บักขาม
ยัดใส่ลงไป
บักใดมันเว้ากูสิฆ่า
ได้แล้วบ่
นั่นบักเขียบ
คอมัน
อ้างหมอแล้วบ่
บักเขียบม่วงนั่น
บักเสียสีม่วง
หัวบ่ทันได้ค้าง
บ่มีหรอกแนว
บ่มีมึงบ่อึดบ่เฮียนน่ะหง
เห็นไอ้ปุ๊บไปอยู่
ไป ว่าขอโลมิ้นน้ำมันไว้ข่อยนั่งอยู่นี่
เขาก็สิจักสมมุติว่าบ่มีบักนาว เดี๋ยวเชี่ยจักบาทเนาะเฮ้ย
เว้าดีพี่น้องเว้าดีเบิ่งหน้าเอาแล้ว
เว้าดีแหล้ว จักบ่มืดเป็นผู้สั่งเด้อมื้อ
บ่ได้บ่ได้
อันแนวไล่มองพ่อใหญ่ตะกี้นะสูงเลียงสูงเลียง
มันบ่มีหรอกเด้
<laughs>
มือนี่เปิดเสียงเอา
แอวเปิดเสียงเอาบ่แอวปลา
เปิดเสียงลงน้ำ เฮ้ย
ลมหัวกุดพี่น้องลมหัวกุดพูน
แรงมาแรง
โอ้ยพูนพูนพูน พูน
เอาเดินแล้วคน ล้างยังว่าเป็น มันไปอยู่
ลม ลมกับไอ้กล้องวะ เออ จังซี่ ติดแล้วติดแล้ว
ใส่
ติดเถอะแล้ว
ตัวหนึ่ง
ปิ้งปลาพี่น้อง
ปลาเลยครับ ยังไหวนะพี่
ไปงี้
บ่เคยคัดดอกแม่นบ่
ขนมชาบ่หวานที่ขึ้น
ให้
ปลดได้แล้วบ่ดกปลดได้แล้วบ่ แต่พยากรณ์นั่นปลดพยากรณ์แล้วปลดเป็น
เอาไม่ไหม้บ่
เอาใหม่ๆนะ
มันเริ่มจะไหม้แล้วนะนี่ กำลังได้แล้วแหละ
พอแล้ว
โอ้ยมันท่านสูงอยู่ข้างใน
ออก
เนี่ยขีบกูก็ชื่อมา
ว่ามันเล็กขีบมันมีอยู่
มีอยู่ในขีบนี่ในขีบ
มีอยู่ที่อันนี้วะ ขึ้นไม่พออ่ะ
เอาไว้หน้าน้ำมันนึง
เอาออกมาไว้แล้วแต่ว่ามันหาย
ไหนมันหายไปเนาะ
มันหายเล็ก
ซื้อตู้เซฟมาไว้ที่ไหนซื้อตู้เซฟมาไว้
บ่ไปมือเมื่อวันค้นเขาคนละไม่เกี่ยว
ยังก่อน ไปยัง
ว้ามือนะคอย
น้ำก่อย
มือขวานี่ขวาก็เห็นอยู่ มันมีอยู่เดี๋ยวสมทาง
พ่อตัวเมียบ่นี่ พ่อตัวเมียกำลัง
เกี่ยวไป
ก่อนแก้วอันนี้ตัวเมีย ตัวเมียตัวเมียมันกำลังจะไข่
เอาไปที่
ตัวเมีย หน่อยหัวหลุด
แล้วมันอยู่ใน
มันตัดขนมาบอกแก
เขียนบ่ได้ตัด
ปิ้งก้อยปิ้งก้อย
ไปแล้วแม่มีตัวเมีย
เป็นปลาเค็ง
ตัวเมียบ้านไหนตัวเมีย โอ้ยไก่ เลย โอ้ยไก่มันเดือดโต๊ะ
เออ บกม่วงอันหาหน่วยสมที่สุดได้ใช่ไหม
เห็นแก้วกันนะ
โอ้ย
ใส่หมวกเข้าไปต่อยบกม่วงมายัง พ่อหมวกแม่ล่ะ
ตัวอยู่โฮมที่หลังคนเดียว
บ่ยางไปนี่นะ
นี่ ที่เสียงนั่นดิ
โอ้
ย่างไปนี่นากันสิกินปลา
ให้หอนเลย
ปลาเค็งปลาเค็งนี่ อาวุธหนักเลย อาวุธมันแบบหนักเลยปากมือ
โอ้นั่นล่ะ ไข่ก็บ่มี
ปลาไม่กลางต้นไหม
ก้อย
กลางปลา
เห็นแต่ปลาตั้งโกนแล้วบ่มีกาก
ปลาทะโหลดิ
ถ้าลูกก็บ่มีกากถ้าลูกก็ดิ
แล้วเอามาต้มมาต้มไปย่าง
มาใส่ลุงกุยสนาม
ผมรู้จังไหนสดน้
เอาไม่นะ
รับรองไม่ไหม
เอาไม่
ตายไปแล้วพ่อ
ต้องเอามันต้องลงไป
ตายไปแล้ว
สูจำนั่นย่าง ไปโชมเอาจังหวัดถอยหลัง
ตายแล้วมามีด
มา พอดีพอดี
มีอะไรเนี่ยครับ แนะนำครับ
อันใส่ต้มถั่วเดียวบ่อยปุบ่ตัก
นี่ก้อยปลาครับ
ก้อยปลา
แบ่ง
นี่ก้อยอะไรครับ ก้อยของสูง
แบ่งเอาไว้ให้ถ้วยเดียวเอาหนังมาใส่กันเอาไทยรวดถ้วยนึง
อาหารชั้นสูงบ่ ไข่มดแดง
เจ้าจานมาแต่ใส่น่ะ
จานนี้เนี่ย
โอ้ยอันมันมิ้นอันนั้นปะโถบ่ละเบิ่งกันน่ะ
เนี่ย
โอ้ยปลาพ่อเข้านั่งได้ยับยับขาเขินดินเด้อเป็น
เป็นไงบ่นั่งดอก
แค่เงา
เออหนูกับบ่นางนี่
นั่งรถจะว่ายาวขา
บักแตงเน่า
อื่นเบิด
ยืนเอา
โอ้ยเสียงคนกระดาษ
บ่ได้ใกล้ผัวข่อยมาสิกินข้าวแซ่บ
เออกินใส่ก็กิน
เอาพ่อเอานางเจ้า
ฟังข่อยเด้อคันตัวนี้ยังอยู่จังไดมันก็บ่เฮ็ด
อันไหน
โอ้โห
คันเถียงตัวนี้ยังอยู่จังไดก็บ่เฮ็ด
กันเดียงตอนนี้ยังดี
พ่อใช้ที่เขา
บ่อันนั้นไร
เอาพ่อ
มาพังซะก่อนบ่
แม่น
ว่าอย่าทิ้งแห้งตาย
พ่ออยากกินกล้วยมดแดง
มันบ่ดี
กินให้กินแล้ว
อ้าวลูกมันว่าท่านสุกบ่
ตัวน้อยๆนะ
เอานี่ดิ
ตัวน้อยๆเป็นเสียบ
บ่ได้เอาใบนั่นเฮียนมานำใบบักตูม
ทางแล้วเรียน
โอ้ยอยู่เฮียนก็มีคือกันของบ่เก็บมา
เอาตุ่มบ่ทันอันนี้
เนี่ยกินก่อนเด้อพ่อกินดอกเข้าไป
ก็มีแล้วใบ
อย่าหยาดใหม่กันเด้อลูก
เอามาใส่นี่นี่
มันสิบานบ่ให้น้อง
เป็ดเป็ด
ช้อนเส้นนี่นี่จัง
มันบ่เบิดเด้อลูก
แบบแซ่บ
แก้มก็ไปเล่นหุ่น
ก้อยปลาแบบแซ่บ
ไอ้สู
แม่ที่เย็นดีตัว
พ่อว่า
ดึงสาดไปหุ่นไป
ไปแบบ
ไปมันจะแฟนดีนํไป
ปลาแซ่บ
ก้อยปลาแซ่บก็ควรก้อยมันเลย
เอาขาจังไว้แล้วมาเลย
กับแฟนนํไปเวลาไป
กินเคียง
ต้องไปเอาไปไหม
เอามาเป็น
แกพี่แบบนี้เอา
เอามาเป็นงานเลย
โอ้ยมันใหญ่ในป่า
เอามาเป็นงานเลย
สิเมนมาจากกูบ่ได้เอามาให้กูปั่นมา
ก็ได้
ติ๊บเขายังติ๊บแต่ติ๊บเขาใส่บาทนะก็เลยบอกมา
เอาไทย
ปลาทางไปกินหยอกเพิ่ง
ไอ้ทางนี้กินหรอบ่
โอ้ยแต่มึงแซ่บๆผู้ใดเนาะจ
คนมีหน้าสิเลือกตัวนี้
ำเขาว่าใส่บักขามเขาว่า
มืดเย็บเขี้ยบ่อึด
แต่มีซ่าแห้งสีเสียบ
ยามาอีกอื
เอาตัวนี้ออกสิ
เออ
แต่ใส่ให้มันเป็นละสองอันก็พอ
คอยยืนกินดอกเลย
เอาติ๊บนี่ไปทั้งฟองติ
อยู่
ติ๊บติ๊บน่ะ
บ่ต้องยืนต้องนั่งด้วย
เออ
บ่
มันกินนังบ่
เอาหัวปลา
ยับไปทั้งตองอีกตีถ้วย
แหวนมึง
ใช่ละอันตักนี่ก้อนนี่
ตักลง
บ่กินอีกแม่นบ่ได้น้อยพอน่ะ
เดี๋ยว
ก้อยปลาแท่งก้อยปลาแท่งก้อยไข่มดแดงเอา
เออ
เดี๋ยวนี่ตัวไปหาสมนี่
เอาแต่หมูหุงแซ่บๆนั่น
เอา
แก้วกับสีเมียอยู่
ตีข้าง
บ่ยังมุ่งเฮงว่าเที่ยงมื้ออื่นพุ่นเด้อ
สอดไปหาสมในสอด
เต้าเต้า
แก้วไผ่
ตายกันตายกัน
แก้วมาแต่ตู้
เอ้า
เมื่อไรสุดสิกินสุกับบ่เอิ้นพ่อใหญ่วี่พ่อใหญ่อัน
เรางานจะคุยกันต่อ
มื้อกินอีกที่
โอ้ย กินกับสิเป็นหยัง เนี่ย
เอาให้มัน
ห้องมันกินข้าวเสียบจ้ะ
ก็พี่นั่งยัง ไปหาปลาแม่ปลาแล้วรบมากินของถูกคือเราไม่มีใครถาม
คุณนึงอะที่ต้มทิมแล้วก็
เอ้ยอยากว่าเราอยาก
ข่อยขึ้นไปอยู่ว่า จังได๋เราแม่นทางหุ่นเฮ็ดเราก็มากินน้ำลูกคือเก่า
แม่นความสันติอีหลี
ไม่ว่าหาคนนี้มา
พี่พ่อคุณนั่งรถ
เจ้าขึ้นนั่งว่ะ
เราอยากมากินน้ำลูก
ไม่ผิด
เขา
คุณหญิงคุณไง
เด้
นี่ยังเหรอคุณสอนอยู่อายกับน้องไม่ใส่กัน ถ้าเพิ่นอยากได้ยังแล้วอายเพิ่นเตะเอา
ไป
เขาลูกให้แล้วเพิ่นตั้งแล้ว
โอ้ลูกสาวเจ้าบ่
นอนเวียนแล้วบ่ล่ะ
บ่นอนบ่นอนจักมื้อ
ใหญ่แล้ว
จังหน่อยน
ขนาดบ่นอน
แต่ว่าไปโรงเรียนนอนอยู่เลยติ
ขนาดบ่นอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มมันยังบ่นอนอยู่
ำนับมือแล้ว
แต่ว่าตื่นสวยบ่
จักหน่อยนี้สิเศร้านอนเว้นล่ะ
นับมือแล้วคือว่าหมดจิต
ถ้าตะเกาเศร้านอนเว้น
โอ้ยมันขึ้น
อันนี้ยังห้องสีใดสีม่วงหรือสีส้ม สีเขียว
สีเขียว
ห้องที่สอง
จังหน่อยก็ได้ไป
ว่าบ่ได้ บ่โทรเอิ้นพ่อมึงเว้ยสม
ที่เขาแล้วบ่
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
เนาะกินแล้วบ่เจ้า เก่า
เขากินได้ให้ก่อน
บายหยังล่ะนี่ที่บ่ดำก็บายสอง
โทรลองเบิ่งค่ะ
เขาก้อยปลาดิ
มาเด้อมาเด้อ
เสียงนอนบ่แบบ
มาเด้อปูเอ้ย
น่าสินอน
มากินข้าวน้ำลูกไผ่
เขากำลังสิหา
มันก็ต้องสองขนาด
อยู่หน้า
มาเด้อปู
หน้าอยู่บ่
มากินข้าวน้ำลูกไผ่มาเด้อ
โอ้ย
อยู่หน้านี่มันเหี้ย
อยู่หน้านี่เด้
ปูมาค่ะแม่อยู่หน้าเด้มาเด้อ
เจ้าก็ไป
ก้อยปลาแซ่บ
ลูกไผ่เอิญนี่
เจ้าก็ไป
ไปอิ่มแล้ว
ไปจังไป
ย่ำเที่ยงไปกินข้าวเมื่อไหร่
แรงแรงเลยตัดทงมา
เออเดี๋ยวจะเหลือสิให้เขาห่อไม่ให้ดอก ประมาณ
ยัง
เน้นไปย่ำแรง
แต่ปลานี่นะ เขานอน ฟังเสียง